อันนี้นะคะ เกิดปัญหาแล้วนะคะ นางเพิ่งได้ใหม่ พ่อซื้อให้แล้วนางก็เอาไปโรงเรียน เสร็จแล้วเพื่อนก็เล่นนะคะ กลับมาบ้าน ซึมเศร้าร้องไห้เพราะว่าลืมรหัส ทีนี้แม่ก็เลยต้องไปหาวิธีว่าจะทำยังไงนะคะ ก็ไปดูตาม YouTube ก็เลยรู้วิธี ทีนี้เราก็จะเอามาแจกเพื่อนๆบ้างนะคะ ใครที่ลืม ใครที่ลืมรหัสนะคะ สิ่งที่ต้องใช้คือไฟฉาย แล้วก็ปลายปากกาก็ได้หรือไขควงแบบนี้นะคะ เล็กๆ เราจะหาแกนกลางนะคะ เราจะมาหาแกนกลางกันนะคะ เห็นตรงแกนขาวๆไหมคะ เนี่ย ตรงแกนขาวๆเนี่ยค่ะ เนี่ยข้างใน นี่ซูมขึ้นมาเห็นชัดเลยนะคะ แกนขาวๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหมุน เราก็จะหมุนหา หาแกนมันนะคะ นี่ เนี่ยเห็นได้แล้วนะคะตัวหนึ่ง แกนขาวๆมันจะมีร่องสีดำๆ ไอ้เหล็กแกนข้างในสีขาวมันจะมีร่องตรงดำๆ ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าแกนมันนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเลื่อนหาอีก อันนี้ขาวล้วนยังไม่มีดำๆนะคะ แสดงว่าไม่ใช่นะคะ เลื่อนไปอีก อันนี้ก็ไม่มีแกนดำๆ ไม่มีจุดดำๆ ไม่มีร่องดำๆนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีนะคะ เลื่อนไป เริ่มเห็นแล้วนะคะ ดำๆมาแล้ว นี้หก อันนี้เจ็ด ใช่ไหม ยังยัง อันนี้ก็มาแล้วนะคะ แกนดำๆ เห็นไหมคะ ดำๆ ตรงกลางๆอะค่ะ ได้แล้วนะคะ สองตัว เราจะไปหาอีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ อันนี้ เห็นไหมคะ เห็นข้างในไหมคะ นี่ดำๆแล้วนะคะ นี่ มีสีขาว อันนี้รูนี้จะเห็นชัด เดี๋ยวกัน นี่ เห็นไหมคะ นี่ดำๆเนี่ย ร่องดำๆเนี่ย ตรงร่องเนี่ย เรียกว่าแกนมันนะคะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่เนาะร่องดำๆ เสร็จแล้วพอเราได้ตัวเลขแล้วนะคะ เราจะได้หก หกหกห้านะคะ นี่เราเห็นร่องมันแล้วนะคะ หกหกห้า เสร็จแล้วเราก็มาเลื่อน เลื่อนหานะคะ หนึ่ง เลื่อนไปทีละเลขนะคะ ไม่ออกนะคะ ไม่ ไม่ออก แล้วก็เลื่อนไปทีละเลขไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ออก ออกเลยนะคะ นี่ ได้แล้ว พอเปิดให้ได้แล้วนางดีใจมากนะคะ กระโดดมากอดแม่ใหญ่เลย นึกว่า จะไม่มีสมุดบันทึกแล้ว เพราะว่าพ่อบอกว่าความผิดของเธอไม่ซื้อให้ใหม่แล้ว นางก็ร้องไห้ ตอนนี้ดีใจกระโดดกอดแม่ใหญ่เลย ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ